เท่มีสไตล์ต้องคันนี้เลย Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G Sport Tivo ตัวนี้ปี สองพันสิบหก ครับ ท่านใดที่ต้องการรถมือสองติดต่อหาผมนะครับน็อตบริษัทเพชรยนต์นะครับ ตัวนี้ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้นะครับ ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นเพียง หกพันห้าร้อย เอง ไม่น้อยครับคุณลูกค้าตัวนี้ เจ็ดหมื่น เท่านั้นเองนะครับท่านใดที่ต้องการรถมือสองนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อผมน็อตบริษัทเพชรยนต์นะครับ ผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้ว ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปผมก็นะครับ อย่าลืมฝากมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมหน่อยนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยในช่องนี้เลยนะครับ ผมมี YouTube สอง ช่องนะ มีน็อตรถมือสองกับน็อตเก๋งมือสองนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G Sportivo นะครับ ตัวนี้นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ท่านใดที่ต้องการรถมือสองผมเชียร์คันนี้เลยนะครับ สีสวยๆกับสีเหลืองเลย อ่ะ มาดูตัวรถกันหน่อย ตัวรถของเราตัวนี้ครับ เป็นตัวสีเหลืองนะครับ เลขทะเบียนชัดๆเลย สามสี่สองเก้า นะครับ เลขค่อนข้างสวยนะ ตัวรถของเรานี่มาดูครับ ตัวสีเหลืองโลโก้โครเมียมสีดำนะครับ ตัดสีดำด้านล่างนะครับ ก็ตัดสีดำสีรถค่อนข้างเท่นะ ดูดีมีสไตล์มากเลยตัวนี้นะครับ อ่ะ หลอดไฟหน้านะครับ เป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้ผสมกับหลอด multi นะครับ ตัวนี้หลอดยังขาวใสไม่มีเหลืองไม่มีแตกนะครับคุณลูกค้า ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะคุณลูกค้า ดีไซน์สวยมากเลย ตัดกับตัวสีรถได้ค่อนข้างสวยล้อนะครับ เป็นล้อแม็ก ที อาร์ ดี นะตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหน่อย ล้อแม็ก ที อาร์ ดี นะครับ ตัวนี้ อ่า ผมให้คุณลูกค้าดูใกล้ๆเลย ล้อนะครับ เป็นล้อดิสเบรกนะครับละอ่า ด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ปียางนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะคุณลูกค้า คุณลูกค้าออกรถไปดูดอกยางยัง ดอกยางยังมีนะครับ ดอกยางไม่ล้านไม่เกลี้ยงนะ คุณลูกค้าออกไปปุ๊บขับได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนยางนะ ประหยัดเงินคุณลูกค้าได้อีก คันนี้ถามหาอยู่นะครับ คันนี้ต้องการคุณลูกค้าเป็นเจ้าของนะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นนะ ผ่อน หกพันห้าร้อย เอง ถ้าลูกค้าวางดาวได้นี่ โอ้โห ยิ่งสวยเลย ตัวนี้นะครับ มีสเกิร์ตรอบคันด้วยนะคุณลูกค้า นี่ครับ ผมถอยลูกค้าดูหน่อย สเกิร์ตรอบคันเลยนะ นี่เป็นไงครับ สวยนะ ไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนด้านข้างเลย ไฟเลี้ยวจากแก้มด้านข้างด้วยครับ ตัวกระจกนะ กระจกนะครับ เป็นกระจกสีเหลืองนะครับ ตัดกับสีดำนะ ค่อนข้างสวยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ตัวกระจกรถนะครับ ฟิล์มรอบคันนะ คันนี้นะครับ มีระบบ อ่า ล็อกอัตโนมัติครับ นี้ อ่า เซ็นทรัลล็อกด้วยนะ ตัวนี้นะครับ ที่เปิดประตูนี่ครับ เป็นไงครับ มีสีดำตัดนะ สวย ค่อนข้างสวยนะครับ นี่ อ่ะ มาดูภายในกันหน่อย เดี๋ยวผมเปิดดู เอ๊ะ ผมดู ผม นี่ครับ ด้านบนมีคิ้วด้วยนะ ผมลืมเห็นนะครับ เมื่อกี้มีคิ้วนะครับ คิ้วติดกับตัวประตูนะครับ อ่ะ นี่ประตู โอ้โห ดีไซน์โคตรข้างสวยนะ ผมจะพาคุณลูกค้าชมเลยว่าประตูรถของเรานะ ตัวนี้นะครับ รถไม่เคยผ่านถูกการชนนะครับ ดูถูกเฉี่ยวนะ ไม่มีรอยอยู่แล้วนะครับ คุณลูกค้าดู โครงรถ โครงประตูยังเดิมๆนะครับ ยังสวยๆเลย ไม่มีคด ไม่มีเบี้ยวนะ อ่า ผมให้คุณลูกค้าดูเลย นี่เป็นไงครับ ผมให้คุณลูกค้าดูมี เลขตัวถังชัดเจนนะครับคุณลูกค้า เลขตัวถังชัดเจนนะครับน็อตเดิมๆจากโรงงานนะน็อตเดิมๆจากโรงงานไม่เคยถอดนะครับดูให้ดูเลย เป็นไงครับนี่ประตูด้านหลังนะ ประตูด้านหลังค่อนข้างสวยนะครับเมื่อกี้ผมพาชมประตูหน้าเนาะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูลูกเล่นประตูหน้าก่อนประทานโทษครับประตูหน้าตรงนี้มีลำโพงให้นะ ฝั่งนี้มีลำโพงให้ที่วางแขนตรงนี้เป็นอ่าเป็นพลาสติกเงานะตัวนี้เป็นไฟเบอร์เงานะครับคุณลูกค้านี่เป็นไฟเบอร์ด้านนะฝั่งนี้นะครับจะดูออกด้านๆครับสีดำด้านนะฝั่งนี้จะเป็นดำเงานะตัดด้วยตัวนี้นะครับออกเป็น ไฟเบอร์ลายสีเหลืองนะ เงานะครับตัวนี้ค่อนข้างสวยนะครับโดยรวมค่อนข้างสวยมากอ่ะมาดูประตูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันหน่อยนี่ครับ เป็นไงสวยๆเลยคุณลูกค้า ค่อนข้างสวยนะโดยรวมค่อนข้างสวยมากเลยไม่มีรอย รอยถูกชนนะครับไม่มีรอยคดรอยเงาเลยนะครับตัวนี้นี่ที่เปิดประตูอ่าเป็นระบบล็อกเด็กเสริมมาให้ด้วยครับด้านหลังนะครับมีขอบประตูเดี๋ยวผมพาให้ดูครับตรงนี้ครับ นี่ครับ เม็ดอาร์ตเป็นไงครับผมพาคุณลูกค้าตรวจเลยนี่เม็ดอาร์ตเดิมๆเลยเห็นไหมครับคุณลูกค้าเม็ดอาร์ตเรียงสวยไม่มีรอยถูกชนรอยถูกยุบนะครับ ให้ลูกค้าดูเลยเป็นไงครับนี่ผมไล่คุณลูกค้าดูเลยแสดงว่ารถไม่ ผ่านการถูกชนจากด้านข้างครับตัวนี้มีลำโพงนะประตูหลังมีลำโพง คันนี้มีลำโพงนะครับสี่ประตูเลยเวลาเปิดเครื่องเสียงนี่คือรอบคันเลยนะครับดังสะใจมากเลยเนาะอ่ะ ล้อล่างล้อหลังนะครับอ่ะให้ดูนี่ครับล้อหลังเป็นดัมเบรกนะครับน็อตสี่ล้อนะครับตัวนี้ ที อาร์ ดี นะครับ ที อาร์ ดี เนาะตัวนี้อ่าให้คุณลูกค้าดูเป็นไงครับมีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนไหม ไม่มีเนาะ มีไหมครับไม่มีนะครับขอบสิบห้านะครับคุณลูกค้าตัวนี้ขอบสิบห้านะครับปียางปียี่สิบนะโอเคไหม อ่าเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังกันหน่อย ด้านหลังนะครับคุณลูกค้านี่เป็นไงครับหลังสวยๆ โอ้โหดู ตัวนี้มีสเกิร์ตรอบคันแล้วก็มีสปอยเลอร์ด้วยนะครับตัวนี้เนาะด้านหลังมีอะไรให้มาบ้างนี่ครับหลอดไฟท้ายครับหลอดใหญ่ๆเลยหลอดแดงท้ายใหญ่ๆเลย หลอดท้ายนะครับไม่มีแตกไม่มีเหลืองไม่มีด่างนะหลอดใหม่เหมือนรถมือหนึ่งเลยตัวโลโก้นะตัวยาริสก็อยู่ครบโลโก้นะครับก็เงาเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับตรงสืออยู่ครบเลขทะเบียนชัดเจนตัวนี้มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับลูกค้านี่ที่ปัดกระจกนะครับอ่ากระจกตัวนี้เดิมๆจากโรงงานนะมีหลอดท้ายให้เสาสัญญาณลูกค้าสามารถไปแต่งเพิ่มได้อีกใส่เป็นหางไอเป็นหางฉลามก็ได้นะครับตัวนี้ค่อนข้างสวยนะส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างสวยมากเลยนะคุณลูกค้าอ่ะผมเปิดท้ายให้ดูนะครับ นี่ว้าวนะครับ ใหญ่มากเบาะพับได้นะครับตัวนี้เบาะพับได้ซื้อกับเซลล์น็อตนะผมแถมไปเลยตัวนี้ครับคุณลูกค้า นี่ครับ ล้อนะครับ ล้อนะครับ เป็นล้ออะไหล่สำรองครับ ไปกับตัวรถเลยนะครับ มีชุดแม่แรงให้ด้วยนะครับ ตัวนี้มีชุดแม่แรงกับคุณลูกค้าด้วยก็เครื่องมือถอดล้อนะครับ ไปกับตัวรถเลยอ่ะเดี๋ยวผมพาชมภายในหน่อย ต้องประทานโทษทีถ้าหากว่ามืดนะครับ คุณลูกค้า เพราะว่าช่วงนี้อากาศเริ่มอ่าอากาศมันมืดแล้วเนาะแสงในนี้จะน้อยไปหน่อย นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูต่อ นี่ครับ เป็นไงครับ อันนี้เบาะนะครับ ผมดึงเบาะเอาไว้ อ่าอันนี้เบาะนะครับ สามารถดึงกลับได้นะครับคุณลูกค้า ฝั่งนี้ดึงกลับได้นะ นี่ อันนี้คือพับมาให้คุณลูกค้าดูนะครับ ว่าเบาะเราพับมานะครับ ตัวนี้เนาะ เบาะเราพับมานะครับคุณลูกค้าอ่ะ โอเคอ่ะมาดูห้องข้างในกันหน่อยดีกว่า อันนี้ ประตูนะครับ ฝั่งคนขับเนาะ มีอะไรให้บ้างนะครับ มีหนึ่งนี่ครับ นี่ครับ มีปุ่มกดนะ ปุ่มกดให้เลยคุณลูกค้า นี่ครับ ปุ่มกด ฝั่งนี้นะ เป็นปุ่มกดก็จะมีที่เปิดกระจกให้นะครับ ที่ล็อกประตูล็อกกระจกนะครับ ตัวนี้เนาะ อ่า แล้วก็ที่เปิดประตูไม้นะครับได้อ่าลำโพงนะครับประทานโทษครับ อันนี้ลำโพงแล้วก็ช่องใส่แก้วน้ำนะครับ ที่พักแขนเนาะ อ่า นี่ เบาะนะครับ เบาะ โอบไหล่นะครับ เบาะโอบไหล่ ตะเข็บเย็บขาวนะ ฝั่งนี้นะครับคุณลูกค้า มาดูพวงมาลัยกันหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟนะครับ อาจจะมืดหน่อยนี่เห็นนะครับ หลอดไฟติดทุกหลอดนะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมสตาร์ทรถคุณลูกค้าดูเลย นี่ครับ อ่า พวงมาลัยครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างสวยเป็นหนังนะ นี่ครับ ไมล์เจ็ดหมื่นไมล์เจ็ดหมื่นคุณลูกค้า นี่จอนะครับ จอ จอนะครับ เชื่อมต่อ จอนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธกับทางโทรศัพท์ได้นะครับ เล่นเครื่องเสียงได้นะครับ คุณลูกค้าอ่าเดี๋ยวผมให้ดูก่อน อ่า เห็นไหมครับ อันนี้เป็นแบบ จอสัมผัสนะครับ คุณลูกค้า เปิดเพลง ชัดเจนเนาะคุณลูกค้า เดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียงแล้วกัน โอเค แอร์นะครับ แอร์เป็น manual นะ พัดลมแอร์ได้ถึงสี่อ่า พัดลมแอร์ได้ถึงหนึ่งสองสามสี่นะครับ อันนี้อุณหภูมินะครับ แอร์สามารถปรับลงตัวลงขา ลงตัวได้ อันนี้ระบบไหลเวียนอากาศนะครับ ภายในรถนะครับ มีช่อง สามารถเชื่อมต่อไอสามารถ ตัวนี้เนาะ อันนี้สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ อันนี้เกียร์นะครับ เกียร์มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะ เกียร์มีเจ็ดนะครับ เจ็ดระดับนะครับ มีเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ ประทานโทษครับ เกียร์มีหกนะครับ ตัวนี้ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะ ตัวนี้ ไมล์น้อยกว่าคันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นนะครับ ราคาแค่ สามแสนสี่นะ ผ่อนสบายหกพันเองคุณลูกค้าหกพันนะครับ มีลูกเล่นหลากหลายนะครับ เบาะโอเคใช้ได้ ดีไซน์ภายในค่อนข้างสวยนะครับ ด้านบนนะ ด้านบนนะครับ ที่ปิด ที่กันแดดก็มีกระจกให้นะครับ มีหลอดไฟให้นะครับ ตัวนี้เนาะ อ่าโอเคใช้ได้โดยรวมค่อนข้างโอเค อ่ะเดี๋ยวผมขอพาชมภายนอกเลยดีกว่า เดี๋ยวผมเปิดข้างนอกให้ดูนะ เปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ ตัวนี้ มาดูกัน ค่อนข้างถูกอ่ะ ผมเห็นราคาแล้วผมอยากซื้อสดเลยนะคุณลูกค้า เพราะมันถูกมาก อ่ะมาดูกันนะครับ นี่ครับ ตัวเครื่องเป็นไงบ้าง ลูกค้านี่ครับ เครื่องนะครับ ไม่มีการกระตุกนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีคราบสนิมนะ แสดงว่ารถของเราเนี่ยไม่เคยจมน้ำนะครับ ไม่เคยมีปัญหาตัดแต่งตัวเครื่องนะครับ นี่ครับแล้วผมไปดูคานนะครับ สีเดียวกับตัวรถเลยนะ ยังไงครับ สีเดียวกับตัวรถเลยคุณลูกค้ามองเห็นไหม นี่นะครับ ตัวฝาหม้อน้ำไม่มีร่องรอยการหยดนะครับ น้ำไม่หยดนะ ตัวนี้ก็สีเดียวกับตัวรถ แสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยถูกชนนะครับ แบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้นะคุณลูกค้า แบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้เลย ฝากระโปรงหน้านะครับ ฝากระโปรงหน้านี่ครับน็อตไม่เคยถูกขันนะ แสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยถูกชนหน้านะครับ ดูตัวกลมยังกลมเหมือนเดิมเลยนะครับ กลมเหมือนเดิมเลย แสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยถูกชนนะครับ อ่า ตัว ฉนวนกันความร้อนเดิมๆครับ ฉนวนกันความร้อนเดิมๆจากโรงงานเลยเนาะตัวนี้ โดยรวมค่อนข้างโอเคนะครับ ส่วนใหญ่ค่อนข้างโอเคนะตัวนี้ นี่ ราคาไม่แพง ราคาไม่แพง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะ ผ่อนสบายๆ หกพัน เอง คุณลูกค้าตัวนี้ยาริสปี สิบหก นะครับ ตัว หนึ่งจุดสอง G Sport Tivo ด้วยตัวนี้นะครับ สีเหลืองนะ แถมมีสเกิร์ต อ่า มีสเกิร์ตด้วยนะครับ ตัวนี้โอ้โห แต่งมาค่อนข้างสวยเลย ผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะ ก็ สำหรับท่านใดที่ต้องการรถคันนี้นะ ผมเชียร์เลย ติดต่อผมน็อตนะครับน็อตบริษัทเพชรยนต์นะ ผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า สอง สอง หก เก้า หนึ่ง เนาะ เข้ามาชมรถก่อน ถ้าอยากรู้รถแรงไม่แรงมาลองขับดูได้ครับ ไม่ซื้อไม่ว่ามาลองขับดูกันก่อนได้ครับ ที่เพชรยนต์มินบุรีครับ เพชรยนต์มินบุรี เราขึ้นชื่อรถ สี่ถึงห้า ดาวนะครับ สี่ถึงห้า ดาว รถชนรถจมน้ำเราไม่รับนะครับ เราผ่านการตรวจสอบรถนะครับ สองร้อยสี่สิบแปด จุดนะครับ ตัวนี้ก่อนที่จะมาเป็นรถ คัดเกรดรถที่ว่าขายในเต็นท์เราได้ ดังนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ ซื้อรถกับเราเราได้รถค่อนข้างดี เนาะครับ ท่านใดที่สนใจรถก็ติดต่อผมนะครับน็อตบริษัทเพชรยนต์ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยครับครับ สวัสดีครับ